ช่วงนี้รู้สึกว่าถ่ายสตอรี่มุมไหนก็ไม่สวยเพราะรู้สึกว่าผิวหมองคล้ำสุดๆ เฟรมเลยเลือกที่จะเข้าคลินิกเพื่อฟื้นฟูผิวสักหน่อย เฟรมมาที่เดอแจมคลินิกนะคะ ชอบที่นี่มากๆ พื้นที่กว้างสะดวก ของกินดี แอร์ฉ่ำ วันนี้ที่เฟรมเลือกทำเป็นโปรแกรมทรีทเมนต์หน้าใส พี่เขามือเบามากๆเลย ที่นี่มีเครื่องทรีทเมนต์ที่ได้มาตรฐานโรงพยาบาลชั้นนำด้วยนะคะ ข้อดีของการทำทรีทเมนต์คือ ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสีย พร้อมฟื้นบำรุงอย่างล้ำลึก ช่วยการผลักสารและวิตามินที่จำเป็นเข้าสู่ชั้นผิวหนัง แถมยังขจัดสิ่งอุดตันบนผิว ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้น ช่วยลดริ้วรอยเล็กๆ ช่วยกระชับผิวหน้าและผิวกาย ช่วยให้ผิวกระจ่างใสผิวสม่ำเสมอ ปลอดภัยไม่เจ็บไม่ทำร้ายผิว บอกเลยว่าพี่เขามือเบาที่สุด ง่วงเลยอะ และนี่ค่ะ คือทำออกมาหน้าใสหน้าฉ่ำเวอร์ ขนาดถ่ายกล้องสด iPhone นะ ยังคิดว่ารอดเลยอะ พิกัดเดอแจมคลินิก คลินิกความงามเชียงใหม่ บอกเลยว่าเลิศที่สุดดีที่สุด ตามไปกันเยอะๆนะคะ